ผมเนี่ยแห้งไวมากแล้วก็ไม่ชี้ฟู ลดแบบไฟฟ้าสถิตไปได้เยอะเลย จะเป่าโลชั่น ครีม รองพื้นที่ผิวหน้าผิวตัวนี้ได้หมดเลย คือมันสะดวกชีวิตมาก ซึ่งมันไม่มีในไดร์ตัวอื่นไง นวัตกรรม Nanoe นี่ดีจริงๆนะคะ ไม่เสียดายตังค์เลยนะ คือคุ้มมากๆ สวัสดีค่ะ แพรจากช่องแพรไดสกินนะคะ วันนี้แพรจะมารีวิวที่สุดแห่งการบำรุงผมแล้วก็ผิวไดร์เป่าผม Panasonic EH-NA98 ตัวนี้เลยค่ะ ตัวนี้เป็นไดร์ที่แพรอยากได้มานานแล้วนะ แพรเคยเห็นรีวิวว่าเขาใช้เป่าสกินแคร์บนหน้าเราได้ แล้วก็มีแบบโหมดนู่นนี่นั่นให้เลือกใช้เยอะมาก แต่ว่าตอนนั้นอะงบไม่ถึง ก็เลยไปซื้อเป็นรุ่นกลางอะของไดร์ Nanoe มาแทน จะเป็นรุ่น EH-NA 45 นะคะ แต่ว่าตัวนี้ใช้มาประมาณ 2 ปีกว่าแล้ว ก็เลยรู้สึกว่าเอ้ยเราต้องได้ตัวใหม่แล้วไหมอะคืออยากได้โหมดที่มันเยอะขึ้น ก็สมควรแก่เวลาแล้วนะคะ ที่เราจะไปอัปเกรดเป็นน้องตัวใหม่มานะคะ แล้วก็ได้มาแล้วด้วย ลองใช้มาสักพักเนี่ย ก็เลยหยิบมารีวิวเผื่อใครเนี่ยมองหาไดร์เป่าผมอยู่นะคะ ดูคลิปนี้จบเนี่ยตัดสินใจได้เลยนะว่าจะซื้อเจ้าไดร์ตัวนี้ดีไหม อย่างแรกเลยไดร์ตัวนี้เหมาะกับใครบ้าง เหมาะกับคนที่ใช้ไดร์ตัวเก่าแล้วแบบเป่าผมแล้วมันแห้งช้าไม่ทันใจ มีผมชี้ฟู มีไฟฟ้าสถิตแบบเนี้ย ถ้าใช้ตัวนี้มันจะลดการชี้ฟูได้ทันทีหลังไดร์เลยนะ หรือว่าใครที่ใช้ไดร์เก่าแล้วแบบหนังศีรษะร้อน จนมีการแห้งลอกคัน ตัวนี้เขาก็จะมีหลายโหมดนะคะ ที่จะช่วยเรื่องนั้นคือช่วยถนอมหนังศีรษะเรานะ แล้วก็เหมาะกับคนที่อยากได้ไดร์ตัวเดียวจบ ซื้อทีเดียวแล้วคุ้มเลยนะ ยาวๆแบบไม่ต้องเปลี่ยนบ่อยๆอ่ะเดี๋ยวแพรจะมาบอกความแตกต่างของไดร์ตัวนี้กับไดร์ตัวอื่นว่าทำไมเราต้องซื้อตัวนี้ว่าทำไมแพรแบบอยากได้มาตั้งนานแล้วเราก็ต้องแบบซื้อมาจนได้อ่ะความแตกต่างนะคะ คือไดร์ตัวนี้เขามีนวัตกรรมที่เรียกว่า Nanoe ซึ่งเป็นนวัตกรรมที่เหมาะกับคนที่ผมแห้งผิวแห้งมากทุกคน อย่างแอร์ที่บ้านแพรเนี่ยก็เป็น Nanoe เหมือนกันนะ ซึ่งมันทำให้ผิวเราเนี่ยชุ่มชื้นด้วย คือเทคโนโลยี Nanoe เนี่ยถ้าพูดให้เข้าใจง่ายๆนะคะ คือเขาอ่ะจะดึงความชื้นจากอากาศรอบๆตัวเราเนี่ยมาสร้างอนุภาคน้ำขนาดนาโน ซึ่งเล็กมากจนเราเนี่ยมองไม่เห็นเลยนะ แล้วก็ไม่มีวันหมดอายุด้วย จะให้ความชื้นมากกว่าไอออนปกติเนี่ยถึง 1,000 เท่า ซึ่งเราเนี่ยอาจจะได้ยินคำว่าไอออนประจุลบอะไรเงี้ยที่มันมีในเครื่องฟอกอากาศ แต่ว่าตัวเนี้ยคือให้ความชื้นได้เยอะกว่าเยอะเลย Nanoe เนี่ยเขาจะอุ้มความชื้นได้มากกว่า แล้วก็จะแทรกซึมความชื้นนั้นเข้าไปสู่เส้นผมของเรา ช่วยปรับสมดุลความชื้นจนทำให้เกล็ดผมเราเนี่ยปิดสนิท จะทำให้ผมเราเนี่ยแข็งแรงแล้วก็สุขภาพดีขึ้น แล้วก็มีนวัตกรรมไอออน Double Mineral ด้วย ที่จะช่วยลดผมชี้ฟูนะคะ แล้วก็ปกป้องเส้นผมจากความร้อน แล้วก็ปกป้องเส้นผมจากการหวีหรือว่าแสง UV พอเกล็ดผมเราปิดสนิทเนี่ยมันก็จะสามารถสะท้อน UV ออกไปได้มากขึ้น ซึ่งพอใช้ไดร์ตัวนี้นะ สุขภาพหนังศีรษะแล้วก็เส้นผมเนี่ยคือเปลี่ยนไปเลยนะทุกคน จะให้ดูที่ตัวเครื่องใกล้ๆ ว่าเขามีความแบบหน้าตาดีมาก อย่างตัวเก่าของแพรเนี่ยจะเป็นสีชมพูนะคะ รุ่นนี้แพรก็เลยเอามาเป็นสีดำแทน มันมีความหรูดูแพงมากอะให้เทียบกัน เห็นป้ะมันหน้าตาดีทั้งคู่แหละ แต่ว่าตัวบนเนี่ยจะให้ความแบบหรูหราพรีเมียมมากดูสีดี แล้วเครื่องมันจะเป็น matte matte ด้านๆแบบนี้ หัวเป่าเขาตรงนี้จะเป็น built-in quick dry ด้วยนะคะ เขาออกแบบมาเนี่ยให้เป่าเส้นผมเราเนี่ยได้แห้งไวขึ้น แล้วก็มันไม่ต้องถอดเข้าถอดออกเหมือนตัวอื่นด้วยนะคะ ตัวนี้เขาจะมี 4 โหมดให้เราเลือกใช้นะ โหมดแรกที่แพรใช้บ่อยที่สุดนะคะ จะเป็น Sculpt Care Mode เป็นโหมดที่ช่วยถนอมหนังศีรษะแล้วก็เส้นผมของเรา เขาจะใช้อุณหภูมิอุ่นๆ ไม่เกิน 50 องศาเซลเซียส ซึ่งทำให้หนังศีรษะเราเนี่ยไม่ร้อนแล้วก็ไม่แห้งจนเกินไปนะคะ มันก็จะช่วยลดการคันหนังศีรษะได้เยอะเลย แล้วเส้นผมเราเนี่ยก็จะไม่ถูกความร้อนที่มันมากเกินไปทำร้ายจนแห้งเสียด้วย พอเป่าโหมดนี้บ่อยๆนะ จะรู้สึกเลยว่าผมเนี่ยสุขภาพดีขึ้นแล้วหนังศีรษะเนี่ยก็สมดุลขึ้นด้วย ใครที่หนังศีรษะแห้งหรือว่ามันจนเกินไปนะคะ ลองใช้โหมดนี้ดู คิดอะไรไม่ออกนะคะ ก็คือใช้โหมดนี้เลยใช้บ่อยมาก ต่อมานะคะ โหมดที่2เนี่ยคือถูกอกถูกใจแบบว่าสาวๆแน่นอน เพราะว่าเป็น Skincare Mode เอาไว้เป่าสกินแคร์บนหน้าเรา เวลาใช้โหมดเนี้ยก็คือให้เปิดไปที่แรงลมเบาสุดอย่างเดียวเลยนะ จะเป่าโลชั่น ครีม รองพื้นที่ผิวหน้าผิวตัวนี้ได้หมดเลย แล้วก็ไม่ต้องกลัวนะคะว่าจะทำให้ผิวแห้งเพิ่ม เพราะว่าเขาเนี่ยมีนวัตกรรม nanoe อยู่แล้วนะ ซึ่งเขาก็จะดึงความชื้นมาตรงผิวหน้าเราอย่างเงี้ย คือมันก็จะทำให้ผิวเราเนี่ยชุ่มชื้นด้วย แล้วเวลาเป่าอ่ะก็จะแต่งหน้าติดทนไม่เป็นคราบ เพราะว่ามันแห้งแล้วมันก็แนบสนิทไปกับผิวเลยอ่ะดีกว่าให้มันแบบว่าค่อยๆแห้งเองอ่ะ เป่าแค่ครั้งละ1นาทีนะคะ โหมดเนี้ยคือแนะนำสาวๆมากเลย แล้วก็เป็นโหมดที่แพรเนี่ยอยากได้เจ้าตัวนี้มาเลย ต่อมานะคะ โหมดที่ 3 จะเป็นโหมดร้อนเย็นสลับกัน เขาจะปรับอุณหภูมิร้อนเย็นให้เราอัตโนมัติเลยนะคะ เหมือนเวลาเราไปไดร์ผมที่ร้านทำผมมาเขาก็จะมีสลับร้อนเย็นแบบนี้ใช่ปะมันก็จะทำให้ผมเราเนี่ยมันเงางามแล้วก็ดูสุขภาพดีขึ้น ส่วนโหมดที่4เนี่ยจะเป็นโหมดปรับอุณหภูมิอัตโนมัติ เคยไหมเวลาแบบเป่าผมแล้วแบบไม่เปิดแอร์แล้วมันร้อนมากๆเลยแบบโอ้ยจะเป็นลมอะไรเงี้ย หรือว่าไปต่างประเทศไปเมืองหนาวแล้วแบบหนาวมาก โหมดนี้นะคะเขาจะตรวจจับอุณหภูมิภายนอก แล้วก็ปรับอุณหภูมิให้เราอัตโนมัติเลยนะ ผ่านระบบเซ็นเซอร์ทำให้เราเนี่ยเป่าผมแล้วแบบรู้สึกสบายตัว ไม่ว่าจะเป่าที่ไหนก็ตามนะคะ คือโคตรฉลาดมากเลยอะแบบโหมดคือเยอะมาก แต่จะให้เซ็นเซอร์นี้ทำงานอ่ะเราต้องเปิดแรงลมไปที่ระดับ 2 นะคะ ผลลัพธ์ที่ได้หลังจากใช้ไดร์ตัวนี้เป่าผม ก็คือผมเนี่ยแห้งไวมากแล้วก็ไม่ชี้ฟู ลดแบบไฟฟ้าสถิตไปได้เยอะเลย จะไม่เหมือนการใช้ไดร์ปกติหรือว่าไดร์ที่มีแต่ไอออนอย่างเดียว เวลาเร่งรีบเนี่ยแพรก็เอามาใช้เป่าสกินแคร์ที่หน้าได้ อยากรีบออกจากบ้านอยากรีบนอนนะคะ ก็ใช้ไดร์ตัวนี้เป่าไปเลยค่ะ คือมันสะดวกชีวิตมาก ซึ่งมันไม่มีในไดร์ตัวอื่นไง แล้วมันมหัศจรรย์ตรงที่ว่าพี่สาวแพรเนี่ยเป็นคนแบบหนังศีรษะมันมาก แล้วแพรเนี่ยเป็นคนที่หนังศีรษะแห้งมาก แต่ว่าพอใช้ไดร์ตัวนี้นะคะ กลายเป็นว่าพี่สาวเนี่ยเหมือนหัวก็มันน้อยลง แล้วแพรเนี่ยก็หัวแบบหายคันแล้วก็หายแห้ง คือเหมือนมันอะช่วยปรับสมดุลให้หนังศีรษะเรา แล้วก็ใช้ได้กับทุกคนเลยนะ ไม่ว่าจะสภาพหนังศีรษะหรือเส้นผมแบบไหน แล้วก็ชอบเรื่องที่เวลาแพรไดร์ผมเนี่ย แล้วผมมันอะพอไม่ชี้ฟูมันก็เป็นทรงมากขึ้น แล้วก็มีน้ำหนักมากขึ้น ทิ้งตัวดีอะทุกคนเหมือนเขาแบบมีความชุ่มชื้นเข้าไปแบบหล่อเลี้ยงเส้นผมเราอะนวัตกรรม Nanoe นี่ดีจริงๆนะคะ อย่างใช้แอร์เขามาเนี่ยจะประมาณ 2 ปีแล้วนะ แล้วก็รู้สึกเลยว่าผิวมันชุ่มชื้นขึ้นอะเวลาอยู่ในห้องแอร์นี้อะสรุปว่าแนะนำให้ซื้อนะ เจ้าไดร์เป่าผมตัวนี้คือแนะนำมากๆเลย ว่าคุ้มแน่นอนนะคะ มันจะเปลี่ยนชีวิตเราให้สะดวกสบายขึ้นเนาะกับโหมดต่างๆที่เขาออกแบบมาให้เราแล้ว ราคาเต็มนะคะ 5,990 บาท เป็นครึ่งหมื่นที่แพรรู้สึกแบบไม่เสียดายตังค์เลยนะ คือคุ้มมากๆ แล้วบางทีนะเขาก็มีจัดโปรโมชั่นคุ้มๆอยู่บ่อยๆนะคะ เราก็ไปตามดูได้ที่ช่องทางของเขาเลย ที่ Panasonic Official Store ตามห้างสรรพสินค้า ตัวแทนจำหน่ายร้านค้าทางการอย่าง Shopee Lazada หรือว่าจะเป็นร้านค้าออนไลน์เนี่ยก็มีหมดเลยนะ ใครสนใจนะคะก็ไปหาซื้อมาดูนะ แพร confirm เลยว่ามันเป็นไดร์ที่แบบใช้ดีแล้วได้ใช้ยาวๆแน่นอนนะคะ มีคำถามก็คอมเมนต์ไว้ด้านล่างนี้ได้เลยนะคะสำหรับคลิปนี้แพรก็ขอลาไปก่อนค่ะ